สวัสดีอีก แล้ว <laughs> สวัสดีครับพบกับช่องมอสโซล่าพาเที่ยวกับเกม Farming Simulator สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ คลิปนี้สั้นๆนะทุกคนเรา เอ่อ จะ ก็อย่างที่ท่านเห็นเนาะ นะครับ เราจะคือคว่ำนะ เราจะมากู้ภัยกันนะครับ โดยใช้เจ้า โคเบลโค นะครับผม โคเบลโคอะไร เอ่ย ไม่ได้บอกรุ่นด้วย ไม่เป็นไร โคเบลโค อาร์มยาวนะ ไอ้บูมยาวนะครับผม ถ้าจะบังคับเงื้องะหน่อยต้องขออภัยด้วยนะทุกคน เพราะว่าผมใช้เมาส์นะครับ ไม่ไม่ได้ใช้จอยสติ๊กนะ ก็ เราจะเอาเจ้า ซานี่ลงก่อนนะทุกคนนะครับ ที่จริงแค่นี้มันก็จะ อันนี้แล้วนะถ้าไม่ขาดรถไอ้คันไอ้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพลิก ทั้งอย่างนี้แหละทุกคน ใครบอกว่าอยากลบ เงื้องะหน่อยนะทุกคนต้องขออภัยจริงๆนะครับ เนี่ย โอเค คือประเด็นคือผมจะเอาย้ายเจ้าซันนี่นะครับไปใส่ ที่คีบนะ แต่ที่นี้มันล้มนะจาก อี พี อี พี สาม อ่า เอ่อสร้างฟาร์มของมอสนะครับ อี พี สาม นะ นี่เป็นคลิปพิเศษนะ มากู้รถคว่ำกัน มึงจะฟาวปีก โอเคเรียบร้อยทุกคน ไม่ยาก เนี่ยในเกมนี้ผมซื้อไมโครมาแค่เฉพาะการนี้เลยนะทุกคน คือปีกไปนะทุกคน เราก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผม ย้ายกลับย้ายกลับย้ายกลับ ใกล้ๆนะทุกคน โอเคจอดท่านี้เลย เจ้าซันนี่ของเรา โอเค หวังว่าคงไม่คว่ำอีกนะทุกคน นะครับคลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนะครับสั้นๆสวัสดีครับผม